คุณผู้ชมครับมาติดตามโครงการดีๆครับที่ก่อนหน้านี้เราก็มีการมอบรางวัลให้กับผู้ที่ทำคุณงามความดีกันนะครับทั้งข้าราชการตำรวจและก็ประชาชนครับซึ่งล่าสุดเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับก็มีพลเมืองดีคนหนึ่งเนี่ยนะฮะเรียกได้ว่าไปประสบพบเจอกับเด็กหญิงวัย 13 ปีคนหนึ่งปรากฏว่าเธอเนี่ยซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์นะครับผู้สูงวัยอายุประมาณ
ครับ
15 ปีวัยกลางคนเนี่ยนะครับมาในพื้นที่ที่หนึ่งแล้วก็เด็กหญิงเนี่ยคนนี้เนี่ยส่งสัญญาณมือนะครับขอความช่วยเหลือหรืออาจจะตะโกนเรียกว่าขอความช่วยเหลือช่วยด้วยช่วยด้วยแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ2นายเข้าไปช่วยเหลือจนเกิดอุบัติเหตุรถพุ่งชนกับคันอื่นนะครับแล้วก็คันที่ก่อเหตุนั่นเองในเรื่องนี้แน่นอนนะครับพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านเองเป็นประธานในพิธีมอบใบประกาศเกียรติคุณในโครงการทำดีมีรางวัลนะครับในกรณีข้าราชการตำรวจพลเมืองดีได้ร่วมติดตามนะครับแล้วก็ช่วยเหลือเด็กหญิงวัย
อืม ครับ
13 ปีคนนี้ให้รอดจากเหตุการณ์ครั้งนี้ครับ คุณผู้ชมครับพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับเป็นประธานพิธีมอบใบประกาศเกียรติคุณในโครงการทำดีมีรางวัลกรณีนี้ครับข้าราชการตำรวจและพลเมืองดีนะครับก็น่าจะเป็นคนซ้ายสุดนะฮะได้ร่วมกันติดตามช่วยเหลือเด็กหญิงวัย 13 ปีนะครับจากผู้ก่อเหตุภัยสังคมนี่คุณผู้ชมโอ้โหนายตำรวจก็ได้รับบาดเจ็บมาด้วยนะครับจนได้รับความปลอดภัยนะฮะเด็กหญิง 13 คนนี้คือปลอดภัยแล้วนะครับโดยมีพันตำรวจเอกสันติชูเชิดผู้กำกับการสภ.นาจอมเทียนในฐานะผู้บังคับบัญชาข้าราชการตำรวจนะครับร่วมเป็นเกียรติณห้องประชุมพรมนอกสำนักงานตำรวจแห่งชาติสืบเนื่องเลยคุณผู้ชมครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น 12 พฤศจิกายนที่ผ่านมาศูนย์วิทยุนะครับสภ.นาจอมเทียนรับแจ้งทางโทรศัพท์ขอความช่วยเหลือจากนายสุขุมผาติเสนะนะครับขออภัยนะถ้าเกิดอ่านนามสกุลผิดนะครับอายุ 25 ปีซึ่งน้องคนนี้เนี่ยเป็นพลเมืองดีนะครับที่ผ่านมาเนี่ยคุณผู้ชมในคลิปที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เลยมาประสบเหตุการณ์เนี่ยเด็กหญิงคนนี้อายุ 13 ปีวิ่งเลยคือวิ่งเลยวิ่งหนีจากคนใจร้ายนะฮะ เธอคนนี้เนี่ยซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ Honda Click สีขาวดำไม่ทราบทะเบียน ซึ่งมีชายวัยอายุ 50 ปีเป็นคนขี่โดยเด็กสาวเนี่ยได้ส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือบอกว่าช่วยด้วยช่วยด้วยหลังถูกพาตัวหลบหนีมาจากพื้นที่อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองคุณผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์พร้อมกันเนี่ยตำรวจนี่คือเรียกแล้วนะ จอดจอดจอดแล้วคือก็ไม่ยอมจอด จนเหมือนพยายามจะขับหลบหนีไปนะครับก็เลยขับตามกันไปนะฮะก็ขี่ติดตามมาจนถึงถนนหน้าพระพุทธรูปนะฮะแกะสลักเขาชีจันทร์ตำบลนาจอมเทียนอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี อันนี้คือบอกให้จอดก็เลยมีการเกี่ยวกันแล้วก็ล้มกันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับแล้วก็แน่นอนนะฮะวิทยุสั่งการให้ตำรวจสายตรวจรถจักรยานยนต์ก็คือ10ตำรวจตรีพีรพัฒน์เอี่ยวสิริและ10ตำรวจตรีสุรศักดิ์ชัยชุมพรนะครับตำแหน่งผบ.หมู่สภ.นาจอมเทียนนะครับที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ใกล้เคียงก็เร่งเข้าไปช่วยเหลือในทันทีจนสามารถช่วยเหลือเด็กสาวเอาไว้ได้อย่างปลอดภัยนะครับ ส่วนผู้ก่อเหตุก็ขี่รถหลบหนีไปได้นะฮะจากเหตุการณ์ครั้งนี้ก็ส่งผลให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งสองนายนะครับที่เข้าไปช่วยเหลือเนี่ยเกิดอุบัติเหตุรถพุ่งชนกับรถคันก่อเหตุจนเสียหลักพลิกคว่ำแล้วก็ได้รับบาดเจ็บนะครับด้วยความดีของพลเมืองดีแล้วก็ที่ได้ติดตามช่วยเหลือมาตลอดเส้นทางแล้วก็ความกล้าขวานความเสียสละต่างๆของเจ้าหน้าที่ตำรวจคุณผู้ชมทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็จึงขอมอบเกียรติบัตรครับเพื่อเป็นการเชิดชูคุณงามความดีให้เป็นแบบอย่างที่ดีต่อสังคมสืบไปนะฮะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงนะครับทางด้านของผู้ที่เข้าไปช่วยเหลือเด็กหญิงคนนี้ในเหตุการณ์นี้ดีกว่าคุณผู้ชม
ครับก็วันเวลา ที่เกิดเหตุนะครับ ก็ได้รับแจ้งจากทางศูนย์วิทยุ ของโรงพักนาจอมเทียนนะฮะว่ามีพลเมืองดีโทรแจ้ง ว่า มี เด็กหญิง ซ้อนท้ายรถ ชายสูงอายุ ขับรถจักรยานยนต์ Honda Click ไม่ทราบหมายเลขทะเบียนนะฮะ มีพฤติการเด็กหญิงขอความช่วยเหลือพลเมืองดีเลยขับตามและโทรแจ้งตำรวจ พอเข้าเขตพื้นที่นาจอมเทียน ก็ได้มีการ ไล่สกัดจับคนร้ายกันภายในถนนในซอย หนองจับเต่านะฮะมาจนถึงบริเวณ หน้า เขาแก่พระ ก็มีการ ขับรถสกัดจับการวนไปวนมาจำนวนหลายรอบพอสมควร ก็พอถึงจุดเกิดเหตุ คนร้ายผู้ก่อเหตุ กับรถทำให้รถชะลอตัวและเด็กหญิงก็เลยอาศัยจังหวะนั้น ลงจากรถด้วยความปลอดภัย และเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ตามสกัดจับคนร้าย ต่อไปครับ ไปจนถึงจุดเกิดเหตุ ตรงนั้นเป็นบริเวณโค้งและ คนร้ายได้อาศัยจังหวะนี้ขับรถ เบียดรถของเจ้าหน้าที่ทำให้เสียหลักแล้วก็ รถตกลงข้างทางเจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บ2นายครับ
ผมกำลังจะไปทานข้าวแล้วก็พอดีเห็นน้องผู้หญิงขอความช่วยเหลือขยับปากว่าช่วยด้วยช่วยด้วยผมก็เลยตัดสินใจขับรถตาม ใช่ครับพอตามไปเรื่อยๆแล้วก็โทรแจ้ง191ครับ ว่าให้มาตรวจสอบหน่อยว่า น้องเขาขอความช่วยเหลือประมาณนี้ครับ
เกิดจาก ที่คนร้ายเบียดและรถเราก็เสียหลักทำให้ รถเกิดอุบัติเหตุครับ ก็ได้รับบาดแผลจาก จุดนี้แหละฮะที่คนร้ายเบียดรถตำรวจล้มครับ ก็รู้สึกดีใจครับดีใจที่ ได้รับรางวัลจากการปฏิบัติหน้าที่นะครับ ไม่ได้คาดหวังอะไรครับ แต่ก็